อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาหายเย็นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำบราวนี่นะคะ ทำบราวนี่แต่ว่าจะใช้ข้าวฟ่างผสมลงไปด้วยนะคะ จะใช้ข้าวฟ่างประมาณหนึ่งถ้วยเล็กนำไปล้างสัก สามสี่ รอบ ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวมาชมกันนะคะ เราจะนำข้าวฟ่างมาล้างนะคะ ล้างประมาณ สามถึงสี่ รอบ ล้างก็ให้สะอาดนะคะ ทีนี้เราก็แช่น้ำเขาไว้สักพักนะคะ แช่น้ำเขาไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็นำเข้าไปต้ม พักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็นำเข้ามาต้มจนกว่าจะสุกนะคะ ข้าวฟ่างต้มเสร็จแล้ว จะทำสองรสนะคะ ชาเขียว แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราไปต้ม ช็อกโกแลตกันเลยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำ เพื่อที่จะอุ่น เนยกับช็อกโกแลตนะคะ ช่วงที่เรา อุ่นเนยกับช็อกโกแลตแล้วก็ มาตอกไข่กันเลยจ้า กลิ่นวานิลา ผงฟู เริ่มเดือดก็คนเลยนะจ๊ะ คนช็อกโกแลตจนหน้าช็อกโกแลตกับเนยจนหน้าเขาขึ้นเงานะคะ แล้วก็พักไว้จ้า ใส่ไข่ผงฟูกลิ่นวานิลาเสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือ ใส่ แป้งข้าวฟ่างลงไปเลยนะคะ ทำอย่างละครึ่งนะคะวันนี้ ข้าวฟ่างใช้ ถ้วยเล็กๆแต่พอไปต้มแล้วก็จะฟูนะคะ ฟูออกมาเยอะ คนเลยค่ะ ช็อกโกแลต สีขาวแล้วก็ละลายกับ เนยให้เข้ากันนะคะ ใส่ ชาเขียวมัทฉะลงไปด้วยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เลยนะคะ ใส่ข้าวฟ่างฟางลงไปแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ นี่ใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายเมื่อกี้ลงไปเลยนะจ๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วพักไว้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวทำชาเขียวก่อนค่ะ เรามาทำส่วนชาเขียวนะคะรสชาเขียวตอกไข่เลยจ้า กลิ่นวานิลา ผงฟู เกลือ ตีไข่เลยค่ะ ใส่ข้าวฟ่างลงไปนะคะ ใส่น้ำผึ้งค่ะ ใส่ชาเขียวเลยนะคะ หอมมาก สีเขาสวยมากค่ะใส่ชาเขียวลงไปสีสวยมาก สีสวย พอเมื่อกี้เราพักเขาไว้แล้วเราจะมาเทเขาเลยนะคะ พักเขาไว้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาแต่งหน้าพร้อมกับรสชาเขียวเราเทรสชาเขียวลงเลยนะคะ ลงถาดรองอบเลยนะจ๊ะ เคาะไล่อากาศสักสองสามทีนะคะ เรามาแต่งหน้ากันเลยจ้าแต่งหน้าขนมกันเลยนะคะ นี่มาแต่งรสชาเขียวกันเลยจ้า เดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบเลยนะคะ แล้วมาชิมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้เขาหายเย็นก่อนนะคะช็อกโกแลตบราวนี่แป้งข้าวฟ่างค่ะ ใช้ข้าวฟ่างแทนแป้งค่ะ น่าทานมาก หอม ช็อกโกแลตนะคะ รสช็อกโกแลต รสชาเขียวนะคะ น่าทานไหม เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ฉ่ำๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมจ้า ทานรสช็อกโกแลตก่อนนะคะ อร่อยมาก เนื้อเขาจะหนึบหนับหนึบหนับ อร่อย ถ้านำเขาไปแช่ตู้เย็น แล้วเขาจะเซ็ตตัว น่าทานกว่านี้ค่ะ เนื้อเขาจะเซ็ตตัว จะอร่อย ชาเขียวนะคะ ชาเขียว ขอลองชาเขียว หอม อร่อยมาก พอกินแล้วเนื้อเขาหนึบหนับหนึบหนับ พอรสชาเขียวมัทฉะก็จะได้กลิ่น ชาเขียวหอมๆอ่อนๆรสช็อกโกแลตก็ ละมุนอีกแบบ อร่อย เด็ดมาก อร่อย ข้าวฟ่างถ้วยนิดเดียวค่ะ แต่ว่าพอต้มออกมาแล้วเขาได้เต็มหม้อเล็กเลยเขาออกมาเต็มหม้อเล็กเลย อร่อยมาก ฉ่ำๆ ใส่ตู้เย็น ไว้ทานกับชากาแฟตอนเช้า อร่อยเด็ด อร่อยมาก ทานกันดูนะคะ ไม่ผิดหวัง ใครชอบก็ลองทำทานดูนะคะ ใช้ข้าวฟ่างแทนแป้งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย